อีกต้นมะเขือเทศอีกต้นหนึ่งดูสิ พอได้กินอยู่เพื่อน พวงใหญ่เลย เขาชอบอากาศ เย็นหน่อยไม่ร้อนมาก ประมาณสิบองศาถึง สิบห้าองศาอย่างเงี้ยสบายเลยแล้วก็ พอถึงช่วงนี้เป็นเชื้อราพอถึงช่วงหน้าหนาว อันนี้เป็นเชื้อราเดี๋ยวนะเก็บเอาไปทิ้งไงนี่ นี่เก็บไปทิ้ง จะมีเยอะ แต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดู แล้วก็นี่ก็บวบ ลูกเล็กๆเดี๋ยวเขาก็โตแล้วล่ะเพื่อน อันนี้บวบบวบนี้โตช้าไม่เหมือนบวบอีกบวบชนิดหนึ่งมันเป็นมีหลายชนิดเพื่อนอันนี้จะยาวๆมีบวบอีกพันหนึ่งจะอ้วนๆอันนี้ก็นะ มาปลูกตรงนี้ประมาณสี่ต้น ปลูกไปทั่วล่ะปลูกตรงมุมนั้นด้วยเพื่อนมาปลูก ทดลองว่ามุมไหนเขา ดีแต่ส่วนมากจะเอาที่หลบๆนะเพื่อนอย่าให้เขาโดนลมมาก ก็หาที่เขาชอบความอุ่นนะความอุ่น ไม่ต้องร้อนมากเงี้ยดูสิเห็นไหม หลบๆหน่อย